โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นบิล PayPal ล่าสุดนะครับ 5 ดอลลาร์ที่ผมได้ทำการถอนไปนะครับได้รับเงินเมื่อวันที่ 22 มีนาคมนะครับ 139.92 สตางค์นะครับ ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในส่วนของกลุ่มเงินฟรีแอปนะครับเป็นกลุ่มของพี่โดม213นะครับผมหลายคนน่าจะรู้จักนะครับวันนี้ก็ต้องขออนุญาตที่เข้ามาแชร์ข้อมูลในกลุ่มนะครับก็มีเพื่อนคนหนึ่งนะครับได้ทำการโพสต์ไว้ในกลุ่มนะครับผมเป็นแอปเล่นเกมสร้างรายได้นะครับอีกหนึ่งแอปที่แนะนำให้เล่นนะครับแอปนี้ก็จ่ายจริงตลอดนะครับไม่มีการสุ่มจ่ายนะครับผมตัวแอปเนี่ยก็เล่นได้แค่
Okay.
Android เท่านั้นนะครับผม Android เท่านั้นนะครับเล่นสนุกด้วยนะครับเขาได้โพสต์ไว้นะครับนี่นะฮะ โหลดมาเล่นกันได้นะครับผมแอป TaTa จ่ายจริงนะครับลิงก์ดาวน์โหลดตามนี้นะครับคุณธนบดีขอจิตนะครับต้องขออนุญาตแชร์ด้วยนะครับผมเขาได้ทำการถอนไปที่50 ดอลลาร์นะครับหรือประมาณ 1,500 บาทนะครับผมนี่เลยนะครับมีบิล เขาได้ทำการโพสต์ไว้วันที่ 11 นะครับบิลที่เขาได้รับนะครับวันที่ 11 เมษายน 2020 นะครับจำนวน 1,336.92 สตางค์นะครับได้รับเงินจาก TaTa เกมนะครับผมนี่ บิลของเขานะครับผมต้องขออนุญาตด้วยนะครับมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 73.04 สตางค์นะครับเขาถอนจริงนะครับถอนมาหลายครั้งแล้วนะครับผมนี่ นะครับ50 ดอลลาร์25 ดอลลาร์นะครับแล้วก็10 ดอลลาร์10 ดอลลาร์นะครับเขาก็ถอนไปทั้งหมดเกือบ100 ดอลลาร์เลยนะครับผมเกือบ100 ดอลลาร์เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแอปที่ดีมากนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคอมเมนต์กันบ้างนะครับว่าเขาเล่นยังไงนะครับมีคนมาถามนะครับถอนมาแล้วนะครับไว้ด้วยครับ confirm นะครับได้เยอะจังนะครับสุดยอดเลยค่ะนี่ครับผม50 ดอลลาร์ใช้เวลานานไหมนะครับก็นานอยู่นะครับสำหรับสายเล่นแล้วก็แนะนำด้วยนะครับเสียดายจัง Android เวอร์ชันเก่าใช้ไม่ได้นะครับตรงนี้ก็ลองเล่นดูนะครับผมในส่วนของ TaTa นะครับขยันเชิญเพื่อนบ่อยๆเหรอครับถึงได้ไวจังนะครับเขาบอกว่า เชิญบวกเล่นด้วยนะครับกว่าจะได้ก็นานอยู่ครับนี่ฮะเขาบอกไว้นะครับก็ทั้งเชิญทั้งเล่นนะครับทั้งเชิญทั้งเล่นเองนะครับผมเล่นทั้งวันได้ปะครับ กลัวว่าจะโดนโกงคะแนนน่าจะได้นะฮะเล่นทั้งวันได้นะครับ เล่นทั้งวันได้เล่นให้มันติดอันดับนะครับผม ถ้าใครสนใจก็ลองไปดาวน์โหลดมาเล่นดูนะครับในส่วนของ TaTa จ่ายจริงแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของแอปนะครับว่าแอป TaTa เป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับผมก็กำลังเข้าสู่ระบบของ TaTa นะครับ TaTa นะครับผมวิธีการสมัครก็ผ่าน Facebook ได้เลยนะครับ สมัครผ่าน Facebook ได้เลยนะครับ กดข้ามไปนะครับแล้วเรามาเช็คอินกันก่อนนะครับเช็คอินรายวันนะครับผมจะได้รับคะแนนด้วยนะฮะนี่นะฮะ200 เพชร200 เพชรนะฮะนี่ตามนี้นะครับได้รับเพชรด้วยนะครับ กดโอเคไปนะครับ ถ้าหากว่าเราอยากรับคูณ2หรือว่ารับเพิ่มเนี่ยก็กดรับคูณ2นะครับผมจะรับแค่ครั้งเดียวนะครับผม เมื่อเราเข้ามาแล้วหน้าตาของแอปก็จะประมาณนี้ในส่วนของหน้าเกมนะครับ เพราะว่าแอป TaTa นะครับเป็นการเล่นเกมนะครับผมตัวเกมเนี่ยมีเยอะมากนะครับ ซึ่งทางแอปเนี่ยเขาอัปเดตเกมเข้ามาให้เล่นเยอะมากนะครับ ก็ลองเข้ามาเล่นดูนะครับ ให้เราสังเกตที่ด้านบนนะครับ มันจะมีเพชรแล้วก็สายฟ้าที่เป็นสีเขียวนะครับ เพชรเนี่ยเอาไว้ใช้ในการแลกเงินนะครับ ส่วนด้านขวามือตรงนี้นะครับ เอาไว้ใช้ในการเล่นเกมนะครับ วิธีการเล่นเนี่ยก็ให้เราเลือกเกม 1 เกมนะครับ แล้วก็เข้าไปเล่นเลยนะครับ จะเลือกเกมไหนก็ได้นะครับ ตัวเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะสนุกนะครับ ผมก็สามารถเล่นได้ทั้งวันเลยนะ คลายเครียดได้นะครับ ผมมองว่าแอป TaTa เนี่ยเปิดมานานนะครับ แล้วก็ระบบการจ่ายเงินเนี่ยก็ยัง 100% อยู่นะครับ ไม่มีการสุ่มจ่าย ไม่มีคนไหนที่ถอนแล้วแจ้งมาบอกว่า เงินไม่เข้านะครับ ก็ยังไม่มีนะครับ ก็ยังเห็นคนเขาถอนกันได้เยอะอยู่นะครับ โอเคนะครับ แต่ถ้าเราจะเล่นเองแบบที่ไม่ต้องแนะนำเพื่อนก็สามารถถอนได้นะครับ แต่การถอนเงินเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้เวลาในการเล่นนิดหนึ่งนะ ทุกคนอาจจะใช้เวลานานกว่าเดิมนะครับในการเล่นนะครับ เพราะว่าเราเล่นเองเลย เราไม่ได้แนะนำใครนะครับ ก็สะสมนานอยู่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูแต่ละเมนูด้านล่างกันเลยนะครับ เมนูด้านล่างตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับ ด้านล่างเลยนะครับ มาดูที่อันแรกนะ ตรงนี้นะครับผม ตรงสมุดตรงนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของภารกิจรายวันนะครับ เราสามารถเข้ามาทำ เก็บเพชรได้นะครับสำหรับรายวันนะครับ เขามีภารกิจให้นะนี่ฮะเล่นเกมต่อสู้นะครับ ประเภทต่อสู้1ครั้งนะครับ เล่น1ครั้งในเกม ผู้เล่นเดี่ยวนะครับผมเล่น1ครั้งในเกมขูดนะครับ ก็จะได้รับเพชรด้วยนะครับผม มีเลเวล10นะครับ ได้รับอีก50เพชรนะครับ ก็คือเล่นให้ถึงเลเวล10นั่นเองนะครับ ก็เข้าไปเล่นได้นะครับผม ต่อมานะครับ มาดูที่ถ้วยรางวัลนะครับ ถ้วยรางวัลตรงนี้นะครับ ผมจะเป็นการเล่นนะครับ ในการติดอันดับนะครับ ติดอันดับนะครับ ผมถึงเราจะได้รับเพชรด้วยนะครับ นี่มีอันดับ1 2 3นะครับ เขาก็จะทำการแบ่งเพชรตรงนี้ไปนะครับผม ถ้าเราอยากได้รับเพชรตรงหน้าอันดับเนี่ย เราต้องเล่นให้ติดอันดับนะครับผม มันมีบอกอยู่ตรงนี้นะครับ ว่าจะเล่นยังไงให้ติดอันดับนะ กดเข้าไปนะครับ นี่ฮะ มี3หัวข้อนะครับ ก็ลองอ่านดูนะครับ เล่นให้ติดอันดับนะ โอเคนะครับ มาดูเมนูที่3นะครับ เมนูที่3ก็จะเป็นในส่วนของหน้าเกมนะครับ ผมก็ให้เราลองเข้ามาเล่นได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเล่นสแคตให้ดูนะครับ อันนี้เสีย2สายฟ้านะ นี่ 2สายฟ้านะครับแล้วก็เพียงแค่ Scratch แค่นี้เองนะครับผม นะฮะได้รับเพชร15เพชรนะครับ โอเคโฆษณาเยอะอยู่นะครับผม ที่มีโฆษณาเนี่ยก็เป็นสปอนเซอร์ของแอปนะครับเป็นสปอนเซอร์ของแอปนะก็ได้รับเพชรอีก15เพชรนะครับก็มาเล่นได้นะครับผมโฆษณาค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับเพราะว่าสปอนเซอร์เขาเยอะมากนะครับ เขามีสปอนเซอร์เราก็มีรายได้นะครับ เพราะว่าเขาแบ่งส่วนของสปอนเซอร์เนี่ยมาจ่ายให้กับเรานั่นเองนะครับผม โอเคนะครับก็เล่นประมาณนี้ในส่วนของ Scratch นะครับก็ไม่รู้ว่ามันจะจบที่เท่าไหร่กี่ครั้งนะครับก็ลองเล่นดูจนกว่ามันจะหมดนะครับแล้วเราก็ไปเล่นเกมอื่นได้นะครับไปเล่นเกมอื่นได้นี่มีหลายเกมให้เล่นเลยนะครับเยอะมากนะครับผม ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่เลเวล5อยู่เลยนะฮะเนี่ยเลเวล5นะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูเมนูที่3นะครับตรงนี้นะครับผม สำหรับตรงหน้านี้นะครับผมจะเป็นในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับจะมีรหัสโค้ดตรงนี้นะครับแล้วก็ลิงก์แนะนำของเรานะครับถ้าหากว่าเราอยากเชิญเพื่อนเราก็เพียงแค่คัดลอกตรงนี้ไปเลยนะครับคัดลอกไปแนะนำเพื่อนตามกลุ่มหรือว่า Facebook YouTube Line Twitter IG อะไรเงี้ยเราอยากแนะนำเราก็แนะนำได้เลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กรอกโค้ดเพื่อที่จะรับเพชรเพิ่มนะครับก็สามารถมากรอกตรงช่องนี้ได้ด้านล่างนะครับก็ฝากโค้ดของผมด้วยนะผมจะขึ้นให้ทางด้านซ้ายมือนะครับจะกรอกก็ได้ไม่กรอกก็ได้ไม่เป็นไรนะครับถ้าใครกรอกให้ก็ขอบคุณด้วยนะครับ ผมก็ได้กรอกของคนอื่นเหมือนกันนะครับผมกรอกของเพื่อนคนอื่นนะครับผม โอเคนะครับมาดูที่เมนูสุดท้ายนะครับผมเป็นรูปคนตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับผมสำหรับตรงหน้านี้นะครับจะมีในส่วนของชื่อโปรไฟล์ของเรานะครับแล้วก็การแลกเปลี่ยนตรงนี้เห็นไหมการแลกเปลี่ยนนะครับการแลกเปลี่ยนก็คือการใช้เพชรแลกเป็นเงินเข้า PayPal นั่นเองนะครับผมก็มีตู้จดหมายมีการตั้งค่ามีเสนอแนะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่การแลกเปลี่ยนนะครับผมกดไปนะครับการแลกเปลี่ยนนะครับของขวัญอยู่ที่5ดอลลาร์ขั้นต่ำนะครับ5ดอลลาร์ PayPal นะครับผมก็ประมาณ150บาทไทยนะครับประมาณ150บาทไทยนะครับจำนวนเพชรที่ใช้แลกก็คือ 100,000 นะครับผม 100,000 เพชรนะครับ 100,000 เพชรในการแลกเงินนะครับผมเมื่อกี้เพื่อนที่ผมเปิดให้ดูนะครับเขาแลกไปที่50ดอลลาร์ใช่ไหมนะครับ50ดอลลาร์เขาใช้เพชรอยู่ที่1ล้านเพชรนะครับ1ล้านเพชรนะครับผมแลกที่50ดอลลาร์นะครับก็เยอะพอสมควรนะครับ100ดอลลาร์นะครับผมก็อยู่ที่2ล้านนะครับ200ดอลลาร์ก็อยู่ที่4ล้านเพชรนะครับวิธีการแลกก็กดไปนะครับแล้วก็กรอกอีเมล PayPal แค่นั้นเองนะครับแต่ผมไม่สามารถกดให้ดูได้นะครับเพราะว่าเพชรผมไม่พอนะครับเพชรผมมีแค่500,000เอง นะครับไอ้50,000นะครับผมไม่ใช่500,000นะ50,000นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงบันทึกนะครับผมบันทึกนะครับผมได้ทำการแลกไป ทั้งหมดนะครับ20 ดอลลาร์นะครับผม20 ดอลลาร์ก็ประมาณ600 บาทนะครับ600 บาทนะครับผม600 บาทไทยนะครับก็ครั้งล่าสุดที่ผมแลกไปนะครับก็คือ รายการนี้นะครับ5 ดอลลาร์นะครับผม5 ดอลลาร์นะครับแลกไปเมื่อวันที่ 20นะครับเดือน3นะครับผม2020นะครับเวลาเที่ยงคืน38นาที นะครับผมเงินตรงนี้เนี่ยก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูในส่วนของบิล PayPal นะครับผม โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นบิล PayPal ล่าสุดนะครับ5 ดอลลาร์ที่ผมได้ทำการถอนไปนะครับได้รับเงินเมื่อวันที่22มีนาคมนะครับ 139.92 สตางค์นะครับค่าเงินของเขากับค่าเงินของเราเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะครับผมมีชื่อของแอปกำหนดมาชัดเจนนะครับว่า TaTa Game ได้จ่ายเงินมาให้นะครับในส่วนของค่ายเกม LBL นะครับนี่ฮะ LBL นะครับผม นะฮะล่าสุดก็วันที่22มีนาที่ผมได้รับมานะครับนี่เลยนะครับ ก็จ่ายเงินอยู่ 100% นะจ่ายเงินอยู่ 100% นะครับมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 17.16 สตางค์นะครับใครที่ยังไม่ได้เล่นเนี่ยก็ไปลองเล่นกันได้แอปนี้ 100% ในเรื่องของการจ่ายเงินนะครับโอเคนะครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ